อุทาหรณ์ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพหนุ่มวัย สิบเก้า ปีซิ่งจักรยานยนต์ชนรถบัสโดยสาร จักรยานยนต์พังยับเจ็บสาหัสทั้งคู่ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ร้อยตำรวจเอกชัยพรพรหมเสนา รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิ รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถบัสโดยสาร บริเวณทางออกสถานีขนส่งผู้โดยสารถนนบรรณาการตำบลในเมืองอำเภอเมือง
พอมอไซค์มาตรงอันนี้เขาจะเลี้ยวไปพอดี
จังหวัดชัยภูมิ จึงรุดไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างคุณธรรมจังหวัดชัยภูมิ ในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นชายและหญิงรวมสองราย
โอ้ยังไง
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดเลือดนองเต็มใบหน้า ฝ่ายชายสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีน สภาพบริเวณใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด ขาด้านซ้ายหักผิดรูป ส่วนฝ่ายหญิงที่ซ้อนท้ายมาด้วยสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำ กางเกงขาสั้นมีบาดแผลที่คิ้วด้านซ้ายเลือดนองเช่นกัน
เอาเอาอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลก่อนให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลชัยภูมิ ในที่เกิดเหตุยังพบรถบัสโดยสารประจำทางสายชัยภูมิร้อยเอ็ดรับผู้โดยสารมาเต็มคันรถ ใกล้กันยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยก่อน
ล้มคว่ำอยู่กลางถนนในสภาพล้อหน้าหลุดพังยับเยินทั้งคัน ส่วนคนขับรถโดยสารยืนรอให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบชื่อคือนายเพิ่มอาจยางคำอายุ หกสิบห้า ปี ยังมีอาการตกใจและเล่าให้ฟังว่าตนเองขับรถโดยสารมากว่า สามสิบ ปี เพิ่งมาเกิดอุบัติเหตุเป็นครั้งแรก ขณะที่กำลังจะพาผู้โดยสารมุ่งหน้าไปยังจังหวัดร้อยเอ็ด ขณะขับออกจากสถานีขนส่ง จอดรอที่จะเลี้ยวขวาไปยังถนนบรรณาการ เมื่อวิ่งมาถึงเกาะกลาง พอดีมีรถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคน ขับมาด้วยความเร็วไม่ได้เบรก พุ่งชนเข้ากลางล้อหน้าตรงประตูขณะที่ตนเองกำลังขับ จนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ชนชนตรงไหนชนถูกตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย อ๋อชนหน้า
แต่ที่นี่รถตัวนี้มันมันมันมีทางเห็นมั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 นไปทาง
เบนเบนมาแล้วออกมาแล้วพ้นมาแล้ว
โทษมาแล้วคันมันคันมันบ่หักมันตามมารถ
อ่า แต่ว่ามอไซค์เนี่ยมาคือไม่เบรกเลย
บ่เบรกแต่มันบ่มีเบรก
โอ้เต็มเต็มเลย
มันบ่มีเบรกจังล้อเลยเนาะ
ทีนี้อันนี้เราจะไป
ไปร้อยเอ็ด
ไปเล่นเนาะ
เมื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุก็เห็นได้ว่ารถจักรยานยนต์
พอมอไซค์มาตรงอันนี้เขาจะเลี้ยวไปพอดี
ซ้อนสองขับมาด้วยความเร็วชนเข้ากลางล้อหน้า ขณะที่ชายหนุ่มวัย สิบเก้า ปีและหญิงสาวที่ซ้อนท้ายมาด้วยกำลังจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมือง ขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทันพุ่งชนรถบัสโดยสารเข้าเต็มที่ ทั้งรถทั้งคนกระเด็นไปคนละทิศละทาง บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ และยังพบอีกว่าผู้บาดเจ็บไม่ได้สวมหมวกนิรภัยอีกด้วย ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิได้เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมบันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน และสอบสวนคนขับรถโดยสารก่อนที่จะอนุญาตให้นำผู้โดยสารไปส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจะได้นัดมาสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้ง จากนั้นเดินทางไปดูอาการผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายที่โรงพยาบาลชัยภูมิเพื่อทำการสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ หากอาการบาดเจ็บทั้งสองดีขึ้น จะเชิญตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งเช่นกันเพื่อนัดตกลงค่าเสียหายถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทีมข่าวเฉพาะกิจถ่ายภาพ นที นิลกลัด รายงาน